สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมมงคลกรรณิกาเช่นเคยนะครับทาง YouTube Channel กับข่าวหนองคาย GooDnews นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวสารดีๆมีสาระและก็เป็นข่าวใกล้ตัวได้ง่ายๆครับด้วยการกดติดตามนะครับสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขหนองคายจำกัดจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2563 เพื่อแจ้งผลการดำเนินงานในห้วงปีที่ผ่านมา ได้ผลกำไรกว่า121 ล้านบาทครับ วันที่ 26 ธันวาคมเวลา 9 นาฬิกาณ ห้องประชุมโรงแรมรอยัลนคราหนองคาย นายแพทย์ชัชวาล ฤทธิติ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองคายที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขหนองคายจำกัดเป็นประธานกล่าวเปิดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2563 ของสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขหนองคายจำกัดพร้อมมอบรางวัลทองคำรูปพรรณแก่สมาชิกผู้โชคดีจำนวน 2 รางวัลนะครับ นายแพทย์ชัชวาล ฤทธิติ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองคายกล่าวว่าการบริหารกิจการสหกรณ์นั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องดำเนินการโดยเน้นการมีส่วนร่วมของสมาชิกและต้องบริหารด้วยหลักธรรมาภิบาลมีความโปร่งใสตรวจสอบได้ที่สำคัญต้องสร้างความศรัทธาและความเชื่อมั่นในระบบสหกรณ์อย่างต่อเนื่อง ดังนั้นสหกรณ์จะต้องมีการระดมทุนเพื่อเป็นทุนดำเนินการของตนเองให้มากที่สุดโดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อลดภาระการกู้เงินจากสถาบันการเงินอื่นเมื่อเรามีเงินทุนภายในสหกรณ์มากขึ้นก็จะสามารถร่วมกันกำหนดนโยบายด้านการจัดสรรกำไรได้อย่างเหมาะสมตามเจตนารมณ์ของสหกรณ์ซึ่งจะนำมาสู่ความพึงพอใจของสมาชิกในภาพรวมนะครับ จากนั้นนายมโนบุญศรีมณีชัยประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขหนองคายจำกัดพร้อมคณะกรรมการได้รายงานการประชุมของการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2563 ให้ที่ประชุมได้รับทราบ ปัจจุบันสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขหนองคายจำกัดมีสมาชิกจำนวน 3,492 คนมีทรัพย์สินรวม 3,808 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 93 ล้านบาทโดยยึดตามปรัชญาสหกรณ์เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมให้สมาชิกสหกรณ์มีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความกินดีอยู่ดีมีสุขส่งเสริมการออมทรัพย์ของสมาชิกและการสร้างหนี้เท่าที่จำเป็นบนความระมัดระวังไม่ก่อภาระหนี้สินเกินขีดการที่จะชำระหนี้ได้ ส่วนปีบัญชี 2563 มีกำไรสุทธิราว 121 ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปี 2562 2,450,000 บาททั้งนี้คณะกรรมการได้ทำการจัดสรรกำไรคืนให้แก่สมาชิกในรูปแบบเงินปันผลและเงินเฉลี่ยคืนในสัดส่วนสูงถึง 84.75%
ผมนำเรียนทุกท่านได้ทราบว่า ปีนี้ ปีที่แล้ว เราได้ซื้อที่ดิน ทำไมต้อง ถ้าเราบริหารแบบว่าเงินทั้งหมดมองไปเงินกู้หมดไม่มีหลักประกันไม่มีหลักทรัพย์ นะครับความมั่นคงของสถาบันการเงินจะไม่มี